ตูดตุง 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 เราอยู่กับ Power Amp Master Design ตัวนี้รุ่น MA 5000 เป็น Power Amp Class GH ของค่าย Master Design ซึ่งอยู่คู่คนไทยมาเนิ่นนาน ตัวนี้เราจะจัดจำหน่ายเป็นมือ 2 นะ ราคา 15,000 บาท รวมส่งให้เรียบร้อย สามารถเก็บเงินปลายทางได้ น้ำหนัก 40 กิโลกรัม ของอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ท่านไหนมารับเองที่จังหวัดตาก ลดให้เหลือ 14,000 บาท ก็ถือว่าช่วยค่าน้ำมันอีก 1,000 แล้วผมก็ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วย แท้แน่นอนครับตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีใครปลอม serial number ด้านหลังไม่มีแล้วนะ หายไปแล้ว เราก็เลยเดาๆว่ามันอย่างน้อยอ่ะ อาจจะใกล้ 10 ปีหรือ 10 ปีแล้ว เครื่องเนี้ยส่งศูนย์ตลอดเวลามีปัญหาอะไร ภายในซ่อมมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกปี 63 เดือน 2 วันที่ 25 นะ ซ่อมครั้งล่าสุดก็ 67 เมื่อปีที่แล้ว เดือน 11 ก็เดือนพฤศจิกา ซ่อมครั้งแรกอาการ CC CC ตัวนี้น่าจะคือ Collector Current ถ้าไม่ผิดนะ Collector Current ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับภาคขยายเกี่ยวกับทรานซิสเตอร์หรือบอร์ดไฟนะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัย 2,567 ซ่อมล่าสุดมี VU VU ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัญญาณด้านหน้า สัญญาณด้านหน้า หรือว่าสัญญาณ Input ที่เข้ามาเพื่อบ่งบอกสถานะต่างๆ แล้วก็มีซ่อม CC ก็เหมือนเดิมผิดถูกต้องขออภัยด้วยซ่อม 2 ครั้งส่งศูนย์ทุกครั้ง Master Design MA 5000 ตัวนี้จะเป็น Power Amp Class GH เสียงอ่ะคล้าย Class AB แต่จะจ่ายไฟแบบค่อยๆจ่าย คือจ่ายตามสัญญาณเข้านะ สัญญาณเข้าแรงมันก็จ่ายแรง จ่ายตามลำดับนั่นแหละ มันก็จะมีลำดับมี step ของมันอยู่นะ ร้อนน้อยกว่า Class AB กินไฟน้อยกว่า Class AB พัดลมก็จะดูดจากด้านหลังเป่ามาด้านหน้า ดูดจากด้านหลังเป่ามาด้านหน้า มี 2 ตัวนะ เป็นพัดลมตัวใหญ่ ความลึกจาก ปีกท้ายถึงหูอยู่ที่ 50 เซนนะ กว้างอยู่ที่จริงๆมัน 48 เซนนะคร่าวๆก็ 48 เซนครึ่งแล้วกัน ความสูงอยู่ที่ 13 เซนครึ่ง ลึก 50 เซน กว้าง 48 เซนครึ่ง สูง 13 เซน รองรับโหลดสูงสุดได้ข้างละ 4 ดอกนะ โดยกำลังวัตต์จะขึ้นอยู่กับการต่อดอก 8 โอห์มจะอยู่ที่ข้างละ 1,100 วัตต์ 4 โอห์มจะอยู่ที่ข้างละ 1,800 วัตต์ 2 โอห์มจะอยู่ที่ข้างละ 2,600 วัตต์นะก็มีให้สัญญาณ Input แล้วก็มีลิงก์ไป Input แล้วลิงก์ไป นี่ก็มีให้เราเคลียร์ลงมาจะเล่นอะไรยังไงเนี่ยนะเขาเขียนไว้หมดละ Stereo Parallel Bridge เนี่ยเขียนไว้หมดนะ สัญญาณออกไป เป็น Binding Post กับ Speakon ปกติก็เป็นแบบกาวใช้ New Trick Fill Overload โอเคตะแกรงพัดลมเปิดเครื่องเลยครับ โอเคนะ เครื่องปกตินะ เปิดติด เดี๋ยวลองเสียงกันเลย ลมถือว่าแรงนะ ไม่แน่ใจว่าพัดลมเขาทำงานตาม step หรือเปล่า หรือว่า speed เดียวนะผมต่อเป็นเสียงกลาง2ใบ ข้างละใบ สัญญาณ G สัญญาณ hum ไม่มีเลยนะ เครื่องยังเปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะต่อสัญญาณมิกเซอร์เข้าไปนะ มิกเซอร์ก็เป็นซาวเพชรอย่างเดียวไม่ได้ผ่านอุปกรณ์อะไรเลยนะ ก็ ด้านหลังเลือกเป็นสเตอริโอ 0 dB นะ ไม่ได้เพิ่มความดังไม่ได้อะไรเลยนะนี่เสียบเข้าไป นี่ก็ต่อไปลำโพงซ้ายลำโพงขวานะลองเลย
ไป ช้าช้า
ซ้ายดังขวาครับ
เธอไม่ต้องรีบมา
ดังสองข้างแล้วนะ
รีบไป เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก
นี่ผมเล่นบลูทูธนะ ผมปรับแค่นี้นะ แหลมไม่ได้ปรับอะไรนะ ด้วยเป็นเสียงกลางนะ ผมก็ลดโลลงนิดหน่อย
เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
เป็น power amp ที่ขับเบสได้ขับกลางได้ เน้นย้ำอีกทีครับ ตัวนี้ราคา 15,000 บาท รวมส่งให้เรียบร้อย สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ของอยู่ที่จังหวัดตากมารับเองให้ 14,000 บาท ร้านค้าที่จัดจำหน่ายก็เป็น Master Design การดูแลลูกค้าหลังบ้านเขาดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วพัง หรืออะไรเงี้ยก็สามารถส่งไปที่ศูนย์ Master Design ได้ก็คือพิมพ์ใน Facebook ว่า Master Design ตรงนี้แหละ ตัวนี้ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ Power Amp ของ NS Music อะถ้าคลาส AB กำลังวัตต์จะเทียบเท่ากับ NS 4000 ของเรานะ ถ้าคลาส D เทียบเท่ารุ่น D 5000 ของเราก็ตามสภาพการใช้งานเนาะก็ น่าจะหยิบจับมาแล้วเป็นพันๆครั้งหมื่นๆครั้งนะเนาะเนี่ยแล้วก็หูก็ สีหายไปละ ด้านหลังก็เป็นรอยนะ Power Amp ตัวนี้ก็ยังอยู่ได้อีกนานครับ ถ้าไม่เอาไป เปิดในน้ำ